กุ้งติดว่าสันยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อยเวลากุ้งพอติดหนาบูดปุยุปุยุโอ้ยเมียเถอะดูดู เวลากุ้งติดหนาทั้งยิ้มทั้งหัวเวลากุ้งพอติดว่าสันหนาบูดปุยุปุยุโอ้ยลูกสาวเจ้าแม่เอ้ยแม่ หาเงินให้หลานไปโรงเรียนนะครับให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนี่ครับวิธีหาเงินนี่ตังทอน ตังทอนร้อยหกสิบบาทครับว่าวันนี้จะได้กี่บาทนะครับ นี่ครับมาก็ร้อยหกสิบร้อยหกสิบบาทแยกไว้แยกไว้ นะครับเดี๋ยวว่าวันวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับอ่า ตังทอนร้อยหกสิบบาทนะตังทอนอันนี้สองร้อย สองร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับสามร้อยสิบเก้าถุงนะครับสิบเก้าถุงสามร้อย สามร้อยสามร้อยสามตรงเป๊ะเลยครับ สามร้อยแปดสิบบาทสามร้อยแปดสิบบาทนะครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ เอาหาตังค์ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับวิธีหาตังค์นะครับวันละสามร้อยสี่ร้อยนะครับ ก็ ขายกุ้งนะครับขายกุ้ง เวลาลูกหลานเอาเดเอา เอาลูกมาฝากเลี้ยงเราไม่ต้องจ้องแต่ขอลูกเขานะครับไม่ต้องขอลูกนะครับเราหา ขายกุ้งอย่างนี้ให้เงินซื้อขนมให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนได้นะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสวัสดีครับ ดักกุ้งขายครับพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับวันละสามสี่ร้อยนะครับเช้ามาวันละสามสี่ร้อยนะครับ ลูกหลานเราลูกเต้าเขาเอามาฝากเลี้ยงเราก็ไม่ต้องไปขอ ขอตังค์แต่ลูกเราคอยแต่ลูกแต่หลานนะครับ เราก็ขายกุ้งซื้อขนมไปต้มให้ลูกได้นะครับ นี่ครับ วันละโลสองโลก็ได้นะครับ วันละสามสี่ร้อยนะครับเช้ามาครับ งานอดิเรกเรานะครับก็มีประสบการณ์สนุกด้วยนะครับสนุกด้วยนะครับ ครับผม นี่นะครับ ใส่ถุงนะครับถุงละยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับ
มือเด้อหู
ได้ก้อยหนึ่งพอดีครับได้ประมาณนี้วันหนึ่งนะครับวันนี้ได้วัน
หูขาดไปเลยไปหาเสื้อมามามัดไว้กัน
วันนี้มานี้นะครับ
ขาดไปเลย
นี่ครับ ก็ นี่ครับใส่แบบนี้ นั่นอันนี้เพิ่งดักเป็น ฤดูกาลแรกนะครับปีนี้
ได้เลิกวันแรก
ได้เลิกวันแรกก็เลิกวันแรกก็ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ไม่ถึงยี่สิบถุงละมั้งไม่ถึงสองโล น่าจะอยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าถุงถุงละยี่สิบบาทนะครับถุงละยี่สิบบาทประมาณนี้นะครับถุงละยี่สิบบาท เนี่ยก้อยหนึ่งนะครับก้อยหนึ่ง ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปขายด้วยนะครับวันนี้ ว่าวิธีการขายนะครับว่าจะ ขายแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปขายพร้อมๆกันเลย กุ้งครับกุ้งอ่าใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วเนี่ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซื้อสองถุงบอกไปจะหมดเลย
เอ่อครับผมถุงละยี่สิบบาทซาวเดียวก็เอานะครับ กุ้งครับกุ้งกุ้งคนหล่อมาแล้ว คนหล่อมาขายกุ้งครับคนหล่อมาขายกุ้งเอากุ้งไหมจ๊ะ ฮะ
แต่งยัง
เต้นครับเต้น โอ้ถุงละยี่สิบบาทครับสาวเดียวก็เอา
ถุงซื้อสักสิบถุง
โอ้มันบ่มีหลายปานนั้น มันมีอยู่ห้าถุงเหลืออยู่ห้าถุงครับ
ซื้อถุงครึ่งอ่ะ
เอ่อ เพิ่งดักครั้งแรกวันนี้ขายดับขายดีหน่อย
โอ้โหแล้ว แล้วทำไงถึงจะไม่ตายเนี่ย
โอ้เอาเอาเอาไปกินตอนไหน
เอาเอา เอามาเอาน้ำมะนาวบีบเขาเมื่อไม่ตายนะ
เออ เลย <laughs> ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำมันก็บ่ตายเอาไว้ใส่ถุงน่ะ อ่าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจเคยซื้อ
เออ เออขอบคุณนะครับคุณแม่ขาขายกล้วยทอดสามแยกสามแยกดงลึกนะครับสามแยกดงลึก
แกไปดักที่ไหนก็จะไปดักมั่ง
ฮะ
แกไปดักที่ไหนก็จะไปดักมั่ง
โอ้ไปดักเลยเหรอไปดัก <laughs> ดักสารเนี่ยวังสารวังสารวังปางเนี่ย อ่าวันนี้หมดแล้วครับหมดแล้วใครจะจองจองได้นะครับพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ จักรยานคู่ตัวนะครับจักรยาน นะครับวันนี้หมดแล้วนะครับวันนี้หมดแล้วกลับบ้านได้แล้วนะครับใครใครจะสั่งจองก็สั่งจองล่วงหน้าได้เด้อ <laughs> วันนี้หมดแล้วนะครับนี่นี่วิธีการขายนะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับแป๊บเดียวหมดเนี่ยตะกร้าจักรยานนะครับ ขายของต้องใช้เสียงนะครับลำโพงไม่เท่านะครับลำโพงไม่เท่า <laughs> เสียงเราดีกว่า ครับผมสวัสดีครับ